รีวิวเสื้อค่ะเพื่อนๆ ไหมพรมสามพายแม่ออนนะคะ แม่ออนถักเป็นเสื้อคลุมนะคะ ใส่สบายๆนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะใส่ลองดู นะคะ เป็นสีเทานวลนะคะเพื่อนๆ เทานวลแล้วก็ จะมีม่วงดอกรักนะคะ แล้วก็จะมีครีม นะคะ สีครีมอ่อน แล้วก็จะมีอีก โอรสนิดๆนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีสี เดี๋ยวแม่ออนก็จะปัดเปลี่ยนมาเป็นใส่ตรงนี้ให้ดูนะคะ จะใส่ได้สี่ทางเลยนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะเป็น แม่ออนจะชอบใส่ ตรงนี้ค่ะ แม่ออนจะชอบใส่คอปาดนะคะ มันจะรู้สึกว่ามันจะ มันจะสวยนะคะเพื่อนๆ ใส่สบายสบายค่ะ นุ่มนะคะเพื่อนๆ นุ่มแล้วก็ เราถักแล้วเราต้องรีดนะคะ ไหมพรมรีดครั้งเดียวนะคะ รีดเพื่อให้เขาอยู่ทรงอยู่ตัวนะคะเพื่อนๆ เวลาเราซักเราก็จะปรับผ้านุ่มแล้วก็เก็บพับให้เรียบร้อยนะคะ ไม่ต้องห้อยนะคะ เนี่ยงานไหมพรมเราก็จะอยู่ทรงอยู่ตัวนะคะเพื่อนๆ สวยๆค่ะ คุมไหล่นะคะ คุมไหล่คุมอก กอดอก <laughs> คอนะคะ เนี่ยตรงนี้สวยมากนะคะ เราใส่แบบเรียบร้อยหรือว่าเราใส่แบบอ่า แบบง่ายๆสบายๆได้ค่ะ เซ็กซี่นิดนึงนะคะ แต่คนใส่ไม่ไม่ไม่ได้เซ็กซี่นะคะเพื่อนๆ ใส่ให้เพื่อนๆดูค่ะ ประมาณนี้ค่ะ สวยๆนะคะเพื่อนๆ ใครสนใจทักมานะคะ ชุดนี้แม่ออนขายนะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาท ใครจะเอาทักมาด่วนเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ใส่สบายใส่ได้สี่ทางเลยนะคะ เราก็ไปแบบวันสบายๆ ไม่หนาว ไม่หนาวมากนะคะ ไม่หนาวไม่ร้อน เท่าไหร่เราก็ไปได้เลยนะคะ เนี่ยคุมเก๋ๆสวยๆประมาณนี้เลย สวยไหมคะ สวยส่งเสียงหน่อย <laughs> โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ